อืม ลงแปลก้อนนี้เลย ในจุ่มกลองก็มาแก่ๆดิ อ่า อ่านว่าปลือ ตัวบ่อใบไม้ตัวใหญ่ เพราะว่าจาระอีอยู่ข้างในดอเด็กอยู่ข้างบน อ่านว่า อ่านว่า ฮิตกบอดอกคอยแลฮิตกบอดอกคอยแลปอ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  เราข้าว่าลุงเด้งที่ลงนายกอบตจะไปนะ เออลง ซึ่งลุงเด้งช่วยเหลืออะไรประชาชนมั่ง ก็ที่ว่ากลางกาติดเจ้าเป้ากลางกาติดเบอร์กลางอยู่กี่คน ปลักอาจารย์ ถ้าวันนั้นนุยเลือก เออกากูตั้งให้มึงเป็นรองนายก ไอ้เจลังกา มาเลยมาจบกินข้าว มาได้มาจับกินข้าวมาตั้ง โต ตาหมูขึ้นจำเบื่อไอ้ลง ทำกอไอ้จุ้ง โต ตายเลยกี่เต่ากอ ปลามก โต ชาโนไว้ทำไมถึงไม่มีคิ้ว เพราะมีคนแก่ตั้งเจ็ด โต ก้าวว่าตัวเจ้าลูกแตกมึงจะทำปลือ เรียนจามหน่วยป้ากินเลยจ้า โต เจ็บว่าการอยู่ลำพังคืออะไร คือไม้ตั้งในบัญชี จ้า เป่าหุ่นจิ้นเป็นคนแต่น้อย เป่าวุ้นจิ้น เป็นคนยะโจ้ อย่าโจ้เปลือ ตอนที่เป่าวุ้นจิ้นตีปลานท่านราชครูท่านราชครูได้กล่าวไว้ว่าเจ้ามันยะโจ โต